สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม B Suv รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้กำลังได้รับความนิยมในบ้านเรา และในต่างประเทศก็เช่นเดียวกัน ด้วยรูปลักษณ์หน้าตาที่ดูโดดเด่น การออกแบบทั้งภายนอกภายในที่โฉบเฉี่ยวครับ เลยทำให้ครองใจผู้บริโภคได้ไม่ยาก
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา Mazda CX-3 Model Year 2017 ขอขอบคุณ TT Premium Car ที่รถคันนี้มาให้ลุงทดลองขับและรีวิว ใครสนใจติดต่อได้ตามนี้ครับ CX-3 เป็นรถในกลุ่ม Subcompact Crossover SUV บางคนเรียก B Suv ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม J Segment ของทางค่าย Mazda โดยเอาแพลตฟอร์มของ Mazda 2 ในโฉม DJ หรือว่า DL มาพัฒนาต่อครับ ทำการยกสูงทำให้มันเป็น crossover ด้วยตัวรถที่มีขนาดกระทัดรัด ตอบสนองกับการใช้งานได้หลากหลาย เลยครองใจผู้บริโภคเป็นอย่างดี เปิดตัวครั้งแรกในปี 2014 จนถึงณปัจจุบันมีแค่ gen เดียวครับ ใช้รหัส DK มีทั้งในแบบเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ดีเซลทำให้โดยรวมตลาดของ Mazda มี line-up ที่ขยายมากขึ้นครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Mazda CX-3 Gen ที่ 1 รหัส DK โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2014 จนถึงณปัจจุบัน และคันนี้เป็น Minor Change ในปี 2017 และรถคันนี้จดทะเบียนในปี 2020 มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เบนซิน แบบวางหน้า วางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วดิโซ่ ขนาด 2.0 ลิตร รหัส P E V P S 4 สูบเรียง double overhead camshaft 16 วาล์ว 155 แรงม้า แรงบิด 200 นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 6 สปีด เพลทและ label ที่รถเดิมควรจะต้องมีในห้องเครื่อง 2 จุดครับ 1 และ 2 แต่ตรงนี้อาจจะถอดเปลี่ยนได้นะครับ บนฝากระโปรงมี 1 จุดครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 9.4 วินาที Top Speed 191 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว 5.7 เมตรครับ ช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น coil spring ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วย ABS TCS EBD BA และ EBA ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 215 50 18 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 205 จนถึง 215 ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 155 มิลลิเมตร น้ำหนักรถ 1.3 ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.76 ยาว 4.27 สูง 1.53 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.57 เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละประมาณ 75-80 กิโลกรัม ฝาท้ายเวลาเปิดสุดมีความสูงประมาณ 2 เมตรครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style SUV หรือบางที่แจ้งว่าเป็นแฮชแบ็กแพลตฟอร์มเราเรียกว่า DK แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 48 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 95 แต่รองรับจนถึง E85 ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นทรงนี้ครับ ตอนป้ายแดงมีมาให้ 2 ดอก ลุงเรียกกุญแจทรงนี้ว่าทรงไฟแช็กครับ ที่กระจกมองข้างทั้ง 2 ด้านนะครับ มีระบบ Blind Spot มาให้ด้วย กระจกทุกบานมีโลโก้ Mazda ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุ หนัง หนังกลับ นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูปครับ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก ล็อกกระจก ล็อกประตู สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน เป็นอัตโนมัติ 1 บานครับ ช่องเก็บของและที่ใส่ขวดน้ำขนาด 500 ซีซี ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ เพลทและ label ที่เสา B มี 2 จุดครับ 1 และ 2 ครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 6 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะ ปรับพนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้ครับ มีแป้นพักเท้ามาให้ของเดิมจะเป็นพลาสติกครับ ช่องเสียบ OBD2 อยู่ทางด้านขวามือ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า และที่เปิดฝาถังน้ำมันครับ ปุ่ม Idle Start Stop Lane Keeping TCS On Off ครับ ช่องแอร์เป็นแบบทรงกลมหมุนได้ 360 องศา อันนี้ลุงชอบครับ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านหุ้มด้วยหนังทรงสปอร์ต วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้ 4 ทิศทาง เดินหน้า ถอยหลัง ขึ้น ลงครับ มี Paddle Shift มาให้ด้วย ด้านซ้ายเป็นลบ ด้านขวาเป็นบวก ทางด้านซ้ายมือจะเป็นระบบมัลติมีเดียทำงานร่วมกับหน้าจอหลัก ทางด้านขวามือจะเป็นระบบ Cruise Control การที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ 4 ระดับเป็นแบบอัตโนมัติด้วยครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวามือ ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ปุ่ม Engine Start Stop อยู่ทางด้านซ้ายมือ เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลักจากซ้ายไปขวา ตำแหน่งเกียร์ Trip A Trip B Overall ตรงกลางเป็นไมล์ความเร็วแล้วก็วัดรอบ ขวามือ อุณหภูมิ ระยะทาง น้ำมันครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ออกแบบได้ดูสวยงาม มีความสปอร์ตลงตัวครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุ 3 ชิ้นนี้จะเป็นหนังนะครับ นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด 6 จุด คู่หน้า 2 เบาะคู่หน้า 2 และเสาบีอีก 2 ครับ หน้าจอหลักติดตั้งมาจากโรงงานมีขนาดประมาณ 8 นิ้วครับ การใช้งานถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ สามารถทัชสกรีนได้ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลาง ตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจน ขนาบข้างในช่องแอร์ครับ ไฟ Passenger Airbag ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ชุดควบคุมเป็นแบบอนาล็อก มือหมุน ฟังก์ชันการใช้งาน ปรับอุณหภูมิ เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ อากาศภายในภายนอก เปิดปิดการทำงาน แรงลมปรับได้ 8 ระดับ โหมดการใช้งาน ไล่ฝ้าด้านหน้าและไล่ฝ้าด้านหลังครับ ในยุคนั้นยังให้ช่องใส่แผ่น CD มานะครับ ช่องเสียบ SD card ช่องเสียบ USB AUX และ Power Outlet ครับ ถาดวางของกระจุกกระจิก ด้านล่างเป็นยางรองกันลื่นครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 6 สปีด ลุงชอบครับ ลุงว่ามันใช้งานได้ดี ดึงลงมาสุดจะเป็นโหมด D ผลักมาทางด้านขวามือจะเป็น manual ดึงลงเป็นบวกครับ ผลักขึ้นเป็นลบ แต่ถ้าเราจะไม่ใช้งานตรงนี้เราสามารถใช้งาน Paddle Shift ที่พวงมาลัยได้ มีปุ่ม Shift Lock มาให้ทำให้เราสามารถจอดแปะหรือว่าจอดใส่เกียร์ว่างได้ครับ โหมดการขับขี่แบ่งออกเป็น 2 โหมดนะครับ โหมดธรรมดากับโหมดสปอร์ต ชุด Command Control ทำงานร่วมกับหน้าจอหลัก ปุ่มตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนจอยสติ๊กครับ ฟังก์ชันการใช้งาน ปุ่ม Home Music หรือว่าวิทยุ ระบบนำทาง Favorite เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตัดเสียงแล้วก็ปุ่มย้อนกลับครับ เบรกมืออยู่ทางด้านพวงมาลัยซ้าย วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยหนังครับ ที่วางแก้วหรือ cup holder มีมาให้ 2 ช่อง ด้านล่างเป็นยางรองกันลื่นครับ สามารถใส่แก้วขนาด 30 32 ออนซ์ได้ทั้ง 2 ช่องครับ ใส่พร้อมกันได้ด้วยไม่ขบด้านบน ด้านหลังเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิก สามารถถอดที่กั้นออกปรับขนาดได้ครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุเป็นหนัง ด้านในบุด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าดี แต่ขนาดเล็กไปนิดนึงครับ ระยะกับพวงมาลัยดีมาก เก๊ะเก็บของด้านหน้ามีขนาดใหญ่ครับ ลึกประมาณ 1 ฝ่ามือครึ่ง วัสดุด้านในเป็นพลาสติกครับ เอกสารติดรถจะมีประมาณนี้ครับ แต่คันนี้ขาดคู่มือไป 1 อย่างนะ และค่าภาษีรายปีจะอยู่ที่ประมาณ 2,900 บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ความกว้างและความยาวขนาดกำลังดีเหมาะสมกับตัวรถครับ มีช่องเก็บแว่นมาให้ 1 ช่องนะครับ พื้นด้านในเป็นสักหลาด ไฟส่องแผนที่และไฟส่องห้องโดยสาร ใช้ไฟดวงเดียวกันแต่แยกฟังก์ชันการใช้งานครับ ไฟส่องห้องโดยสาร ไฟส่องแผนที่ครับ ม่านบังแดดวัสดุดีมากครับ เป็นพลาสติกแข็งด้านใน มีกระจกส่องหน้ามาให้ทั้งสองด้าน ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีมาให้ทั้งหมด 4 อัน วัสดุบุหลังคาดีมากครับ ซับเสียงได้ดี เบาะที่นั่งคนขับมาในแนวสปอร์ต โดยส่วนตัวลุงชอบครับ วัสดุจะเป็นหนังแท้ทั้งตัวนะครับ แต่แบ่งออกเป็น 3 ส่วน บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราตรงนี้เป็นหนังรู บริเวณนี้เป็นหนังกลับ บริเวณด้านข้างเป็นหนังทึบครับ โดยส่วนตัวที่ลุงชอบเบาะรุ่นนี้เพราะว่ามันนั่งกระชับตัวดี ตัวปีกเบาะใหญ่ก็จริงครับ แต่นั่งสบาย ปีกเบาะที่พนักพิงไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งได้ครับ หัวหมอนปรับความสูงได้ 5 ระดับครับ องศาดีมาก เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิง ระดับสายตาลุงอยู่ประมาณกึ่งกลางกระจกพอดีครับ Legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่ 2 นิ้ว พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมากครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรถเล็กก็จริงนะ ขาขวาเหยียดได้สุด ขาซ้ายก็เหยียดได้สุดเช่นเดียวกันครับ เวลาที่เราเหยียดขาสุดจะมีระยะห่างจากคอนโซล 2 นิ้วครับ Headroom มีอยู่ 2 กำปั้นครับ กระจกประตูด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ประมาณ 70% เพราะมันติดซุ้มล้อ ประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังนะครับ และตามสไตล์ของรถประเภทนี้ติดที่เสา C แผงประตูแถว 2 วัสดุบริเวณนี้จะเป็นหนัง นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป มีช่องเก็บของหรือที่ใส่ขวดน้ำขนาด 500 ซีซีมาให้ทั้งสองด้านครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้ามีช่องใส่กระสานหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ 2 ช่อง เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ทั้งหมด 3 จุดนะครับ เก็บดีๆ นั่งไม่ทิ่มดัก และตำแหน่งคนที่ 5 เป็นแบบล็อก 3 จุดครับ มี ISOFIX มาให้ด้วยครับ ไฟ 2 ห้องโดยสารเบาะแถว 2 อยู่บริเวณเบาะคู่หน้าครับ เบาะที่นั่งแถว 2 แค่พอนั่งได้ แทบไม่แตกต่างจาก Mazda 2 ตัวเบาะค่อนข้างสั้นครับ พนักพิงองศาชันไปนิดนึง หัวหมอนเป็นลักษณะตัว L ใหญ่คว่ำนะครับ ถ้าไม่ยกขึ้นมันจะค้ำหลัง ตำแหน่งการใช้งานไม่ค่อยดีครับ Headroom มีอยู่ 1 กำปั้นครับ Legroom มีอยู่แค่ 1 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดี รางเบาะด้านหน้าสูง เหยียดเท้าได้สุดครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 หัวหมอน ปรับความสูงได้ 1 ระดับ แค่พอใช้งานได้ครับ เบาะกับพนักพิงนั่งนุ่มสบายครับ ไม่มีพื้นที่วางเท้าเป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่าอุโมงค์เพลาขับมีขนาดใหญ่ ต้องแชร์พื้นที่วางเท้าเท่านั้น ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่ตัวเล็กๆนั่งได้ แต่เด็กนั่งดีกว่าครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ด้วยสวิตช์ที่ฝาท้ายครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด 350 ลิตรครับ วางกระเป๋าในแนวนอนแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันจะติดกับแผงบังสัมภาระด้านบน วางในแนวตั้งก็ไม่ได้เช่นเดียวกันครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระจะอยู่ทางด้านขวามือ ชุดเครื่องมือแม่แรงและยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระสามารถทำได้ด้วยวิธีการพับเบาะแถว 2 ครับ ตัวเบาะแถว 2 พับแบบ 60 40 ด้วยสลักตรงบริเวณด้านข้างครับ กดและผลักลง ตัวพื้นที่ค่อนข้างราบเสมอกันนะครับ ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระรวมทั้งหมด 1,260 ลิตร สูง 177 เซนอย่างลุง ลองเข้ามานั่งให้ดูก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นครับ ถ้าพยายามจะนอนก็ต้องนอนตะแคงแบบนี้ครับ ข้อดี 1 เป็นรถที่ขับสนุก แต่เครื่องยนต์สมรรถนะปานกลาง ตอบสนองกับการใช้งานได้ดีครับ 2. ช่วงล่างใกล้เคียงกับรถยุโรป การขับขี่ดีมาก ถ้าเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน 3. มิติตัวรถดี เหมาะกับการใช้งานในเมือง ตัวรถสูง ลุยน้ำได้ระดับหนึ่งครับ 4. อัตราสิ้นเปลืองทำได้ดี เมื่อเปรียบเทียบกับขนาด CC ของเครื่องยนต์ครับ 5. ระบบเบรกดี พวงมาลัยดี ในความเร็วสูงมั่นใจมากครับ ข้อเสีย 1. ห้องเก็บสัมภาระและห้องโดยสารแถว 2 แคบ ไม่เหมาะกับการขนของและเดินทางไกลครับ 2. ออปชั่นดูไม่หวือหวาทำมาในสไตล์ยุโรปแต่ลุงชอบครับ เป็นแบบรถพื้นฐาน 3. หน้าตาเป็นรถครอบครัว แต่เหมาะกับการเป็นรถ2+2 มากกว่า 4. มีรุ่นย่อยเยอะ ถ้าจะซื้อต้องเช็คดีๆ เดี๋ยวผิดราคาครับ 5. ศูนย์บริการ อู่ซ่อม ค่าดูแลรักษา ค่าอะไหล่ ค่าบริการ ราคาสูงไปนิดนึงครับ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับอาการประจำรุ่น เครื่องยนต์เบนซินปัญหาจะน้อยกว่าเครื่องยนต์ดีเซลครับ 1. หน้าจอหลัก ร้อน รวน ค้าง มักจะเจอในรถที่จอดตากแดดบ่อยๆครับ 2. แบตเตอรี่ลูกเล็กเสื่อมง่าย อายุการใช้งานจะอยู่ที่ประมาณ 1 ปีถึง 1 ปีครึ่ง เพราะมันต้องมีระบบไฟเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาครับ 3. ปั๊มติ๊กเสีย อาการที่เจอก็คือเครื่องดับกลางอากาศ เครื่องสั่นหรือว่ารอบแกว่งนะครับ แต่ตั้งแต่ปี 2019 ขึ้นมา อาการนี้ไม่เจอนะ 4. พวงมาลัย อาการที่เจอก็คือกระตุกสั่นเวลาหมุน แนะนำให้ลองเช็คยอยพวงมาลัยก่อน จากนั้นลูกหมาก ถ้าไม่หายค่อยไปดูที่แล็บครับ 5. เกียร์หอน อาการนี้มักจะเจอในความเร็วที่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วครับ วิธีการสังเกตให้สังเกตจากรอบเครื่อง เวลาที่เรากดคันเร่ง เสียงมันจะดังมากขึ้น เวลาที่เรายกเท้ามันจะเบาลง วิธีการแก้ไขถ้าอยู่ในประกันเข้าเช็คศูนย์เลยครับ แต่ถ้าหลุดประกันแล้วแนะนำให้ลองเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก่อนครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 10-12 กิโลลิตร นอกเมือง 13-15 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 12 ถึง 13 กิโลลิตร ถือว่าประหยัดใช้ได้ถ้าเปรียบเทียบกับขนาดเครื่องยนต์ครับ คู่เปรียบในยุคนั้นเท่าที่ลุงนึกออกนะครับ 1. Toyota CHR 2. Honda HR-V และ 3. MG ZS ครับ ราคามือหนึ่งทั้ง 5 รุ่นย่อยในยุคนั้น เริ่มต้นตั้งแต่ 835,000 บาท จนถึง 1,150,000 บาท สำหรับราคามือสองณปัจจุบัน เริ่มต้นตั้งแต่ 500,000 จนถึง 600,000 บาทครับ กับ Mazda CX-3 โดยส่วนตัวลุงว่ายังมีความน่าสนใจอยู่พอสมควรครับ ตัวรถดูโฉบเฉี่ยว มีสไตล์ มีความคล่องตัวในเมืองสูง ความประหยัดก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ด้วยราคามือสองณตอนนี้ลุงว่ายังน่าสนใจครับ ลองตัดสินใจกันดูครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ รถในตระกูลของ Mazda นะครับ มันขึ้นชื่อในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่อยู่แล้ว ช่วงล่างดีใกล้เคียงกับรถยุโรป พอออกตัวที่เป็นลักษณะ SUV หรือว่า Hatchback ออกมาเนี่ย มันก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะในตลาดยุโรปนะ การใช้งานโดยทั่วไปถือว่าดีครับ เสา A เสา B นะครับ ไม่มีปัญหา แต่บริเวณตรงเสา C นะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เอาเป็นว่าโดยราคาขนาดนี้ครับ มือสองเนี่ยมันดูมีความน่าสนใจก็ลอง พิจารณาดูแล้วกันครับ